สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่อุบล อุบลราชธานีครับ เอ่อ โรงเรียนบ้านเสาเล้านะครับ เสาเล้า เสาเล้านาเยีย เรามาอยู่กับช้างน้อยนะครับ
ตัวจักบาทละ
ช้างน้อยให้มาช่วยครับ มาดูหน้างานครับ เดี๋ยวนายหน้าพาไปดูหน้างาน ซ้ำซื้อเลขเลยพี่น้องเออขอกมารับหูรับตามาโซตายมา เอาตรงๆว่าทำไมไม่เอาปิกอัพไปดู คือเก่าล่ะ เจ้ามาเบิ่งหม่องเจ้าเบิ่งเจ้าบ่ได้เกี่ยวมันก็มีเยอะแยะ นี่ ยังคิวๆอยู่เลยนะครับนี่ อันนี้บ้านเสาเล้า เอ่อ หน้า หน้าสวง หน้าสวง บ้านโนนจิกนะครับโอ้ย เอฟ ซี ไว้อยู่หน้าเยี่ยมีจากไรเนาะฝนก็ตกนะครับเมื่อกี้ฝนตกเนี่ยข้าวโพดนี่เขียว
เอาไว้จักบาท
แต่
อันเขียวๆแหละ
อยากได้สมมติ <laughs> จะมาจากบาทเกือบสองล้าน สองล้านพอดีร่วมหัวบิดบักแดนอยากได้สร้างหน่อยครับเยี่ยว่าอย่างสร้างหน่อยรถมันคันใหญ่มันอยากได้คันหน่อยอยู่ องค์การบริหารตำบล นาสวงครับ นาสวง เอฟ ซีได้หน้าเยี่ยมีจากไรเนาะเนาะ นี่งานเราหมดเลยนี่ งานเราหมด ตรงนี้ก็งานเรานะนี่ มีงานเรางานเรา โอ้สาว สาวนาแดง สาวบักแดน นี่งานเยอะครับ เยอะ งานเราหมดเลยนี่ ไม่เหลืองานเขาเลย
เพราะแถวๆนี้ว่ามีรถเกี่ยว
มีคูปตา ถ้ามาแถวนี้ก็ต้องทำใจนะครับ คันแทนาครับ คันแทนา คันแทเยอะมาก อืม
ช้านี่เพราะ
สถานีน้อย เดี๋ยวพามาดูหน้างานนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านโนนจิก ตำบลนาสวง เอฟซีเดี๋ยวอยู่ทางไหนเด้อ มีบ่เนาะเนาะ นี่ตรงนี้งานเราประมาณครึ่งไร่ นี่งานเรานะนี่ ครึ่งไร่
มันก็ต้องกลับไปเอารถใหม่กันละ
อืม เบิ่งก่อนแล้วเนาะ เบิ่งงานก่อน มันสิมีจักไร่ นาก็ไม่ ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ แถวนี้ อื้อฮือ แดนเบิ่งสายไฟ <chuckles> แทบโศกครับสายไฟ นี่ โอ้ จอด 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 เนื้อวัวสด <chuckles> เขียงเนื้อครับ เขียงเนื้อ บ้านป่าโมง คือบ่เห็นข้าวโพดล่ะ
พูดเพราะพูดพูดพูด
อือ โอ้ งานเรา
พูดเพราะเหลืองอ่ะ
อืม อันนี้ใครอยากมาเกี่ยวด้วยนะครับ ทักมานะครับ <laughs> ทักมาเฮ็ดหยัง ข้อยยังบ่มีงานเลย ก็ตอนนี้รถจอดอยู่บ้านจ่าเอกครับ จ่าเอกภูธรนะครับ ขอบคุณจ่าเอกครับสำหรับข้าวแล้วก็ไปส่งไปเอาปิกอัพ แล้วก็ให้ที่ฝากรถ อื้อฮือ มันยังเขียวอยู่เลยเนี่ย อืม หม้องนั้นเขียว แถวนี้น่าเป็นที่จั่งนาลอก นาลอก อื้อฮือ แม่งกันแทนา เต้ยโศกแล้วครับ กันแทนานี่ นี่ โอ้ นี่งานเรา งานเราหมดเลยนี่ งานเราไปไหนหมด อุ้ย ถ้าที่อย่างเงี้ยผมว่าไม่ต้องทำนาก็ได้นะ ยังไงก็ไม่ท่วม ผมเห็นที่เสริงสางเขาทำตลอดเลยครับ เขาไม่หว่านข้าวเลย เนี่ย ยังไงน้ำก็ไม่ท่วมอะ อี๊ด อันนี้ก็งานเรา นี่งานเรานะครับเนี่ย งานเรามาดู อุ้ย แวบๆเห็นกันแท่หน้าพี่น้อง สายไฟ ประมาณสองงานอันหนึ่ง แม่มึงอันนี้ที่ อ่า <laughs> ต้นไม้ต้นไม้น่ารักจัง มีต้นไม้ด้วย อือหือ มันทีหน้าหรือทีสวนเนี่ย
เขาเลยน้ำไปแจมน้ำ
อ่าดูข้าวโพดครับ
โอ้
เขาหักยอดบ่เขาหักยอดให้งัวบ่
แปลงนี่ครับ
ฮะ
แปลงนี่ล่ะ
จักไรเกาไร ที่ให้แม่นบ่ บ่แม่นหน้าแม่นบ่
บ่ว่าตัวนี้ที่ให้
ฮะ
ที่ให้เลย
อืมอู้ฟักแม่ก็เป็นตาย้านแท้
<laughs>
เขาตัดยอดไปหยัง
งัวครับ
บ่เป็นหยังแม่นบ่นี่
บ่บ่
อืม เก้าไร่
แต่ต้นไม้มาสิ
ชิวๆดีกว่ากันแท้ต้นไม้อะ ดีกว่ากันแท้หลาย
แต่ว่ากับไปทางไหนมันจะเป็นกระแทอีกอยู่
ฮะ
มันมันมีกระแทนำอยู่
อ่ะเขาเฮ็ดนาบ่คือจั่งใด
บ่แต่ว่าแปลงนี้เป็นที่ให้เบิดแต่ว่ามันมีอีกเจ้าหนึงทางใน
อ๋อ เอออันนี้ยังว่าร่องห่างอยู่เดะ ร่องได้อยู่เดะนี่ แม่มึงข้าวโพดเด้จะได้ฝักงามแต่ว่าใหญ่นำ
ปลูกไงอ่ะ
เขาใส่ขี้ไก่อยู่บ่นี่ อู้ ไปเรื่อยๆ มีส่ำนี้บ่
ไปครับ
ทุ่มขาเลย
ที่ว่าไร่ละสองตันโอ้ข้าวโพดฝักฝักดีแรงอะ มึงอะ มาดูว่าเก้าไร่เขาจะได้กี่ตัน แต่ว่าอื้อร่องเบิ่งรอยเขาเปล่งน้ำ อื้อฮือ
อืมอันข้างในนี่มันอ๋อ
เขาตัด
เขาตัดหยอดแล้ว
ตัดยอดไปให้งัว อันนี้ไม่มีผลใช่ไหมครับเนี่ยสำหรับผู้รู้นะครับถามผู้รู้นะครับ พวกนี้เขาไม่ต้องตัดยอดโอ้มันแก่ไปเลย อ๋อเขาเดินท่อน้ำหยดโอ๊ย มันเขาเอารถเข็นหยอดเอาบ่นี่ สงสัยต้องวิ่งสกัดแล้วครับแปลงนู้นฝั่งนู้น มันสิเลี้ยวคือสิเลี้ยวบ่ได้ดอกเพราะว่า <laughs> ไม่น่าจะถึงสามสิบเมตรนะครับความยาว แต่นี้น่าจะเป็นรถเข็น รถกลิ้ง อืม ส่ำนี้ก็เบิดสิทธิ์แล้วนี่ เจ็ดร้อยเข้ามาบ่ได้ดอกนี่
โอ้ย
บรรยากาศที่อุบล
ทางโค้งเลยสิ เจ็ดร้อยห้าสิบอย่างไรบ่
บ่ได้ <laughs> เห็นทางนี่ก็เบิดสิทธิ์แล้วเทรลเลอร์ <laughs> โอ้สายไฟอีก เมื่อเช้าไปกลับรถอยู่บ้านที่พัก มีสามแยกแต่ว่าเทรลเลอร์กลับไม่ได้ครับ โอ้โห ต้อง
เทเลอร์ยาวลองได้ยาวไปเลยพี่ ลำบากว้าวุ่นเลยเข้าไม่ได้ดิ
อืม
เฮ้ย
ตัวนี้ก็พ่อเกี่ยวแล้ววะนี่ ต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับ อื้อหือ เป็นทอเลย นี่ก็งานเรานะครับ งานเรา งานเราหมดอีกแล้วนี่ เหลือแต่งานเขา นี่ อันนี้เขาบ้านเขาอยู่บ่
บ้านบ้านครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงั้นงั้นหน้า
อืม ก็เร็วครับ เนี่ย มีงานทักมาครับ